สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPORTS COMMENT กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลี เวียดนามและฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา ประเดิมแมตช์แรกพ่ายอิตาลีไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซต ในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2023 ครับ ซึ่งสกอร์ก็เบียดกันสุดๆเลยนะครับในหลายเซต เซตแรกทีมสาวไทยของเราตามมาตลอดนะครับ ก่อนที่จะชนะไป 26-24 เซตที่ 2 ก็แพ้ไป 17-25 เซตที่ 3 ชนะไป 29-27 เซตที่ 4 ครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆเลยนะครับ เพราะทีมสาวไทยของเรามีโอกาสปิดแมตช์สูงเลยทีเดียว แต่ก็พ่ายดิวส์ไป 28-30 และในเซตที่ 5 ทีมสาวไทยของเราก็ต้านความหนักความเหนียวของทีมอิตาลีไม่ไหวนะครับพ่ายไป 11-15 ครับ แต่แม้ว่าจะแพ้ไปในแมตช์นี้นะครับ ทีมสาวไทยของเราก็ยังได้ 1 คะแนนด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราต่อนะครับ โดยแมตช์ต่อไปของทีมสาวไทยจะพบกับทีมชาติแคนาดาครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 1 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกาครับ เราลองไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลี เวียดนาม และฟิลิปปินส์กันหน่อยนะครับว่าพวกเขาจะคอมเมนต์อะไรกันไว้บ้าง หลังจบแมตช์ระหว่างทีมสาวไทยของเราพบกับอิตาลีครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีกันก่อนนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ลุยต่อไป แต่ทีมไทยแลนด์ก็ไม่ใช่ทีมที่ชนะได้ง่ายๆเลยนะ ซึ่งก็มีหนึ่งคอมเมนต์ครับมาตอบกลับว่า ฉันเห็นด้วย เป็นการเริ่มต้น VNL ที่ยอดเยี่ยมกับชัยชนะที่สำคัญของทีม คอมเมนต์ชาวอิตาลีคนต่อมาครับ มันเป็นแมตช์การแข่งขันที่ดีมากๆสำหรับการรับชม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยแลนด์ทำได้ดีมาก แต่อิตาลียังคงเป็นทีมเด็กอายุน้อย ผู้เล่น big name หายไปหลายคนเลย มีเพียงดานิซี่ที่ได้ออกสตาร์ทกับทีมในสนาม และซิลล่าที่มานั่งสำรอง คอมเมนต์ชาวอิตาลีคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทีมเน้นเกมที่มีความยากลำบากเกินไปหน่อยในการตั้งรับ และประสิทธิภาพในการโจมตีค่อนข้างต่ำ อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณความพยายามของทุกคนที่เก็บชัยชนะในแมตช์นี้ เพราะมันอาจจะมีความสำคัญกับทีมของเรา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เยี่ยมมาก ฉันลุ้นจะแย่อยู่แล้ว มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไทยแลนด์เล่นได้ดีมาก และคอมเมนต์ของชาวอิตาลีคนสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยแลนด์เป็นทีมที่เล่นด้วยยากเสมอ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า มีโอกาสจบแมตช์หลายครั้งแต่จบไม่ได้ในเซตที่ 4 และอัชราพรก็ได้รับบาดเจ็บเลยหมดหวัง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทีมไทยเกือบจะได้กินพิซซ่าที่แสนจะอร่อยแล้วเชียว น่าเสียดายมากๆในเซตที่ 4 แต่พวกเขาเล่นได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ รู้สึกเสียดายสำหรับทีมไทยในแมตช์นี้ มันเป็นเกมที่ดีมากสำหรับไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ถ้าอัชราพรไม่ได้รับบาดเจ็บ ทีมไทยอาจจะชนะได้ ขอให้โชคดีในเกมต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ขอให้ทีมไทยเล่นได้ดี และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกหนึ่งคนนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า รู้สึกเสียดายสำหรับทีมไทย ถ้าอัชราพรไม่ได้รับบาดเจ็บในเซตที่ 4 ทีมไทยน่าจะชนะอิตาลี 3-1 เซต ต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลยนะครับ คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์ว่า ทีมไทยเล่นได้ดีแล้วในเกมนี้ แค่พวกเขาไม่มีโชคเท่านั้น ฉันหวังว่าอัชราพรจะยังโอเคอยู่นะ เป็นกำลังใจให้ทีมไทยเสมอจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ กล่าวว่าทีมไทยสามารถทำให้อิตาลีเล่นได้ลำบากจริงๆ จินตนาการดูสิว่าอิตาลีเป็นทีมหนึ่งของยุโรปที่แข็งแกร่งใช่ไหม แต่ทีมไทยก็สร้างความยากลำบากให้พวกเขาได้ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า นี่เป็นเพียงทีม B ทีม C ของอิตาลี พวกเขาสามารถเอาชนะทีมไทยได้ในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 แต่พวกเขาสร้างความผิดพลาดมากจนเกินไป คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ น่าเสียดายมากๆที่ทีมไทยเสียแต้มสำคัญในเซตที่ 4 คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นเกมที่ดีของทีมไทย แต่น่าเสียดายที่ทุกอย่างเกือบจะสิ้นสุดในเซตที่ 4 แล้วเชียว ฉันหวังว่าเกมที่เหลือจะเป็นของพวกคุณทั้งหมด คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ โค้ชอิตาลีคงจะใช้ทีมหลักในสัปดาห์ที่ 3 พวกเขามีแผนการที่ยอดเยี่ยมมาก และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ น่าเศร้ามากสำหรับทีมไทยที่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอีกแล้ว คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานะครับ เซตที่ 4 มันน่าเสียดายจริงๆ พวกเขาสามารถชนะได้ถ้าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมไทยเกือบจะชนะแล้วเชียว คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานะครับ มันแย่มากจริงๆ มันเกือบจะจบในเซตที่ 4 หวังว่าอัชราพรจะไม่เป็นอะไรมากนะ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นเกมที่ดีของทีมไทยที่ต่อสู้กับทีมแชมป์ครั้งที่แล้ว ขอให้โชคดีในเกมต่อไป และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่าไทยแลนด์สามารถทำมันได้ดียิ่งขึ้นในเกมต่อไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลี เวียดนาม และฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราประเดิมแมตช์แรกใน VNL 2023 พ่ายกับอิตาลี 2-3 เซตครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ